嗨，大家好，我是敏珠。สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาในเมนูนะคะ เป็นอาหารจีนนะคะ เป็นยำหัวไชเท้าค่ะ ภาษาจีนเรียกว่ายางเหล่าปุอ่าป้างเหล่าปุซือค่ะ อ่า ก็จะเป็นยำหัวไชเท้านะคะ เรามาดูวัตถุวัตถุดิบกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะหัวไชเท้านะคะ แล้วก็แครอทค่ะ ก็จะมีหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ มีพริกป่นนะคะ มีกระเทียมสับมี ผักชีค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็มีเกลือ มีน้ำมันงา มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำใส่ในน้ำแข็งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่ซอยลงไปนะคะ ลงไปที่น้ำนะคะ ในเส้นจะได้กรอบๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจียวพริกกับกระเทียมกันนะคะ พริกป่นที่เราเตรียมไว้นะคะ คลุกไว้นะคะ เอาขึ้นมาใส่น้ำเย็นไว้นะคะ ล้างน้ำเย็นก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำเย็นไว้อีกรอบนะคะ เพื่อเส้นไม่ไม่อืดนะคะ ไว้ เวลายำแล้วเส้นจะได้ไม่อืดนะคะ ใส่น้ำเย็นนะคะ ค่ะอันนี้เย็นแล้วนะคะ ก็ใส่ตู้เย็นไว้แป๊บนึงนะคะสักสามนาทีก็ได้ค่ะ ค่ะทีนี้เรามายำกันเลยนะคะ ก็จะอันนี้เป็นเส้นหัวไชเท้ากับแครอทที่เราใส่ ยำทำไว้นะคะ เราใส่ไว้ไม่กี่นะคะ ก็วุ้นเส้นที่เราใส่ตู้ไว้นะคะ ซอยหมูเป็นเส้นๆนะคะ ค่ะทีนี้ก็จะใส่พริกเจียวลงไปนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกระเทียมเจียวนะคะ อันนี้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวก็ตามต้องการได้เลยนะคะเปรี้ยวชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือนะคะ น้ำมันงาค่ะ แล้วก็คลุกกันนะคะ กันด้วยต้นหอมนะซอยนะคะ ผักชีค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะจัดใส่จานแล้วก็โรยหอมไปนิดนึงนะคะ แล้วโรยด้วยงาขาวค่ะ งาขาวคั่วหอมแล้วนะคะ โอเคค่ะ ค่ะยำหัวไชเท้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ลองทำดูที่บ้านได้นะคะทำไม่ยากค่ะง่ายเลยนะคะ ใครชื่นชอบอาหารจีนก็ติดตามช่องของเราไว้นะคะ วันนี้ก็จบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见 บาย。